สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เรามาเข้าคลิปพยากรณ์ไพ่นะครับผมประจำเดือนมีนาคม 2566 กันนะครับผมว่ามีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่เดอะบันนะครับผมเซี่ยงไฮ้กันนะครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับผมที่ให้มาณงานนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมประจำเดือนมีนาคม 2566 กันนะครับผมไพ่เราจะให้บอกว่าอย่างไรบ้างนะครับผมมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผม โอเคมาที่ตัวตนก่อนเลยครับผมPage of Pentacles นะครับผม พอดีไพ่ใบนี้จะตอบว่าก็มีเงินมีทองใช้อยู่เรื่อยๆนะครับผม อาจจะเป็นลักษณะของไม่ได้เงินเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ก็ยังมีเงินเข้ามาให้เรื่อยๆการทำงานนั้นก็ยังได้เงินเข้ามาเรื่อยๆอาจจะไม่ใช่เงินก้อนนะครับผมแต่ก็บอกไว้ก่อนว่าปัญหาของเรื่องเงินนั้นไม่ได้มีอุปสรรคเท่าไหร่นะครับผมเป็นสิ่งที่โอเค เพราะว่าทั้งเดือนเลยถ้ามันได้ไพ่แบบนี้เลยก็ถือว่าการเงินยังราบรื่นอยู่นะครับผม โอเคหรือว่าผมเป็นคนไม่ค่อย คิดมากเรื่องเงินก็ไม่รู้นะครับผมโอเคมาเลยภพของกระดุมพระบ้างนะครับผมภพของกระดุมพระนั้นเป็นอย่างไรนะครับผม การงานการเงินของเดือนนี้นะครับผม โอ้โหได้ไพ่10เหรียญนะครับผม10เหรียญหมายถึงการเงินถ้าช่องทางที่ดีนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านเช่าห้องเช่าห้องชุดนะครับผมก็มีเกณฑ์ที่ดีนะครับที่จะมีคนจะเข้ามาเช่าเข้ามาทำสัญญากับเราเกิดขึ้นได้นะครับผมไพ่ใบนี้ก็ ตอบว่าโชคดีเรื่องของทางอสังหาริมทรัพย์นะครับผม ไพ่ใบต่อมานะครับผม มา เรื่องของสหัชชะภพของสหัชชะหมายถึงอะไรหมายถึงญาติพี่น้อง หมายถึงเพื่อนฝูงกันนะครับผมKing of Cup นะครับผมไพ่ไม่ได้เป็นอุปสรรคไพ่พอดีไฟเขียวก็เลยตอบว่าความช่วยเหลือของญาติพี่น้องกันนั้น หรือการคุยกันทุกอย่างอย่างดีอย่างสนับสนุนช่วยเหลือกันดีอยู่นะครับผม หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็ตามนะครับผมไพ่ก็ยังตอบว่าดีอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมไพ่ไม่ได้ให้ความหมายลบเลยก็ได้รับความเกื้อหนุนกันอยู่อย่างดีนะครับผมหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือของเพศตรงข้ามกันก็เช่นเดียวกันนะครับผม จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้ครับผม โอเคเข้ามาในภพพันธุนะครับผม ภพพันธุ ไพ่ใบนี้คือ6ถ้วยนะครับผม6ถ้วยนั้นหมายถึงอะไรหมายถึง เพื่อนเก่าๆของเก่าๆตึกเก่าๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อของอะไรเก่าๆที่ใช้แล้วของโบราณโบราณนะครับผมก็มีเกณฑ์นะครับผม อาจจะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับผมแต่ถ้าเป็นลักษณะของ มือสองก็ไม่เลวเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถือว่า มีโอกาสดีๆที่จะเหมือนกับบ้านมือสอง รถมือสองอะไรอย่างนี้ถ้ามีใครมีโอกาสแบบนี้ จังหวะมาก็ถือว่าเป็นจังหวะของเขาที่จะได้แล้วนะครับผม โอเคไพ่ใบต่อมา ความสุขอีกแล้ว The Empress นะครับผมอ่ะแต่พอมาในภพของปุตตะนะครับผมบุตรบริวารกันบ้างบุตรบริวารนั้น เป็นเช่นไรนะครับผมดีครับผมชั่วโมงนี้ตอบได้เลยว่าดีแน่นอนเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงความสุขในครอบครัวนะครับผมทุกคนสมัครสมาน ใจกันอยู่ในด้วยดีนะครับผมบุตรบริวารอยู่ในโอวาทของเรานะครับผม อ่ะ ส่วน เดี๋ยวครึ่งทางละมาพบวันที่6กันต่ออริบ้าง อริ มาอยู่ที่7ถ้วยนั่นเอง7ถ้วยนั้นหมายถึง สิ่งที่เราอยากมีอยากได้นะครับผม อยากได้แบบของเวอร์เวอร์เวอร์วังอลังการทั้งหลายนะครับผมโอกาสนั้นมาอยู่ในภพอรินั้นแต่ว่าโอกาสนั้นยังไม่ได้ครับผมเรายังเพ้อฝันอยากจะมีความรักดีๆอยากจะได้ผู้หญิงผู้ชายแบบนี้ในสเปคยังไม่ถึงเวลานะครับผมแต่ก็จะเพ้อฝันของเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเขาเรียกว่าฝันกลางวันก็ได้ครับผม โอเคภพต่อมานะครับผม ในภพปัตตนิกันบ้างภพปัตตนิคู่ค้าคู่ครองนะครับผม ท่านใดนะครับผมผู้ที่เกิด นี่พูดผิดต้องบอกว่าท่านใดนะครับผมที่มีลักษณะของการค้าขายของสวยงามนะครับผม เป็นโอกาสดีๆนะครับผมที่จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อ มาจับจ่ายใช้สอยกันเกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับผมถ้ามีการทำงานในลักษณะแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับรายได้จากตรงนี้ได้ดีนะครับผมเพราะว่าเป็นไพ่ของสวยงามกันนะครับผมทุกอย่างน่าจะดีส่วนในเรื่องของภพปัตตนิอีกอันหนึ่งในความหมายของคู่ครองก็ตามนะครับผมก็ให้ระวัง ตัวเองหรือฝั่งคู่ครองก็ตามอะไรก็ตามในสองฟากนี้นะครับผมมีเกณฑ์จะมีความลับปิดๆบังๆกันเกิดขึ้นนะครับผมไพ่ไฮพิเศษนะครับไม่ขาวก็ดำนะครับผมไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีความลับเกิดขึ้นมาได้ความลับเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันต่อมรณะ เรื่องชู้สาวนี่เอง ก็มีเกณฑ์อีกแล้วนะครับผม จะทำให้เราเสียนะครับผมคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับระวังกันดีๆนะครับผมไปรักใครชอบใครนะครับผมก็ให้ระวัง แต่เราจะมีความลับกับคนของเราแล้วคนคนนั้นก็จะมีความลับกลับมาให้เราอีกหนึ่งทีนะครับผม ก็ให้ระวังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ส่วนไพ่ The Devil ก็อาจจะตอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ การมัวเมาเพราะว่าเป็นเรื่องของการมัวเมานะครับผม ไปกลางค่ำกลางคืนขับรถขับลากันก็เมาแล้วไม่ขับนะครับผมก็ขอบอกกันไว้ก่อนว่าอันตรายจริงๆนะครับผมเรื่องพวกนี้ ใช้ชีวิตกันก็ให้มันพอดีพอดีกันนะครับผม ส่วนไพ่ใบ ต่อมาก็คือภพสุภะนั่นเองนะครับผม ภพสุภะนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ภพสุภะแจ่มใสครับผมไพ่ใบนี้10ถ้วยนะครับผม ความสำเร็จในครอบครัว ถ้าเกิดว่าอยู่กันแบบ พ่อแม่ลูก ความสำเร็จครอบครัวนั้นดีนะครับผมในช่วงจังหวะนี้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับผมลูกหลานสนุกสนานกันครับก็อยากให้เน้นสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะครับผมก็ อยู่กันอย่างอบอุ่นที่บ้านนะครับผมมีความสุขที่สุดครับผม โอเค ส่วนไพ่ใบต่อมาสุดท้ายครับผม ไพ่กัมมะนะครับผม ไพ่กัมมะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค หนึ่ง ครับ มันการงานกัมมะการงานนั้นมีอะไรเอามาให้ง่ายๆเลยครับผมการงานนั้น ทำให้เรา เกิดอาจจะเรียกว่าอันดับแรกจริงๆว่าอันดับแรกคือมีคนเอางานเอาอะไรเข้ามาให้ทำให้เราสร้างเงินได้ง่ายๆอันดับแรกนะครับผมหรือการงานที่เราทำอยู่นั้นทุกอย่างผ่านฉลุยง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับผมไม่เหมือนไพ่ใบอื่นๆที่จะตอบว่าการงานนั้นจะต้องหนักต้องเหนื่อยแต่ไพ่ใบนี้จะตอบว่าการงานนั้นผ่านฉลุยได้ดีเลยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมสำหรับไพ่ overall รวมๆของอันนี้นะครับผมครับขอให้โชคดีทุกท่านครับผมคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมประจำเดือนมีนาคมครับผม
ครับผมจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ คลิปการพยากรณ์ไพ่นะครับประจำเดือนมีนาคมนี้ครับผมครับขอบคุณนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมคลิปดีๆเหล่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ